ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
เขมรมองตาปริบๆค่ะ เปิดคลิปทูตทหารบรูไนเก็บอาการไม่อยู่ หลุดยกนิ้วเยี่ยม ชื่นชมการปฏิบัติการของทหารไทยที่ภูมะเขือ เชื่อว่าทั่วโลกถ้าได้เข้ามาสัมผัสสถานการณ์จริง จะทราบกันทุกคนนะคะว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไร เขมรลวงโลกขนาดไหน เหล่าทูตแห่ชื่นชมทหารไทยค่ะ ล่าสุดวันที่ 20 สิงหาคม 68 ที่ผ่านมาค่ะ ทหารไทยได้พาคณะผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ IoT 8 ประเทศอาเซียนค่ะ หรือที่เรารู้จักกันในนามทูตทหารนะคะ เดินไปยังฐานภูมะเขืออำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณจุดยอดภูมะเขือที่มีการปักธงชาติไทยเอาไว้ โดยช่วงหนึ่งที่มีการพูดคุยกันทูตทหารก็ได้สอบถามถึงเส้นแนวเขตของไทยนะคะ และเส้นแนวเขตของกัมพูชา จากนั้นทหารไทยก็อธิบายพร้อมกับชี้แจงถึงการปฏิบัติการของทหารไทยที่มีการผลักดันทหารของกัมพูชาออกจากแนวเขตให้ถอยลงไปหลังแนวบันไดกระเช้าที่ทหารกัมพูชาสร้างล้ำขึ้นมา และหลังจากที่สอบถามรับฟังข้อเท็จจริงการปฏิบัติการเสร็จสิ้นนะคะ ทูตทหารบรูไนก็ยกนิ้วเยี่ยมชื่นชมทหารไทยค่ะ
ทำลายบางส่วนครับแล้วก็ควบคุมไว้
Partly disabled
ใช่ครับ
Yes.
เป็นใช้การกำลังผลักดันออก
ที่ปะทะกันคือข้างบนนี้หรือ
ตรงนี้ครับตั้งแต่พื้นที่ รถที่เราขึ้นมาจนถึง ทั้งหมด
For the route we use up to here is the battlefield. เพราะว่าถอยฝั่งนู้นถอย
ก็ถอยลงตามบันไดกระเช้านะครับมันจะมีเส้นทางที่ ถอยตรงข้ามถอยอยู่ครับ
So they use the staircase, they build the massive staircase and the swing and the carriage. So they use that for their retreat. Yes.
มันไม่มีการหมุนเวียนก็เป็น
ระวังระวังระวัง
Stationary force or rotation. And he asked permission from you to rotate. นี่เป็น
สำหรับพื้นที่ภูมะเขือนั้นก็เป็นจุดที่กำลังทหารไทยควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดนะคะ และปัจจุบันก็มีการวางกำลังทหารไทยเพื่อรักษาพื้นที่อย่างเบ็ดเสร็จบนยอดภูมะเขือทั้งหมดแล้ว ทั้งนี้เหล่าผู้ช่วยทูตทหารทั้ง 8 ประเทศต่างก็เห็นอะไรเยอะมากมายค่ะ หลังจากที่ลงพื้นที่ 3 วัน โดยเฉพาะคำพูดของพลตรีซัมซุนริชานบิน มูซา ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทย ที่ได้เผยตอกหน้าเขมรว่ามีหลายอย่างที่ไม่คาดคิดซึ่งการลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายไม่ได้มีแค่จุดนี้ แต่ว่ายังมีจุดอื่นที่ต้องไปอีก หลังจากการรับฟังการบรรยายสรุปก็จะมีการระบุผ่านหลักฐาน 3 ข้อ นั่นก็คือ 1. การใช้ทุ่นระเบิด 2. การใช้อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน และ 3. การยั่วยุและใช้ข้อมูลข่าวสารเท็จ ไม่ว่าจะเป็นแถลงการหรือโซเชียลมีเดีย โดยเมื่อวานนี้ค่ะก็ได้เห็นทหารกัมพูชายั่วยุกับตาที่ช่องอานม้า พร้อมกันนี้ยังแสดงความชื่นชมทหารไทยที่มีความเป็นสุภาพบุรุษ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตอนนี้ได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20% เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @chapsi.store หรือโทร 0942369493